อ่าวันนี้แม่จะพามาสอนเต้นนะคะ เต้นเป็นไหมคะฮะ เต้นสิคะข้างหลังอะเออเออตึง ตึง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  <laughs> ตึงตึงสิลูกตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  ข้างหลังโยกข้างหลังโยกโยกขอกินอาหารไม่ได้โยกตามดนตรี อ่ะโยกอ๋ออ๋อ ตึงตึงสิลูกตึงตึงสิข้างบนข้างบนทำเสียงดนตรี ตึงตึงสิลูกตึงตึง ตึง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  อะตึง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  จ๋าทำไมลูกเรียกแม่ทำไมคะ ฮะเรียกแม่ทำไมคะ แม่จ๋า อันนี้คุณพ่อ จ๋าลงมาสิลูก ลงมาหาแม่เร็วลงมาหาแม่เร็ว ครับลงมาเร็วลงมา ลงมาหาลูกก็ได้มาลงมาเร็ว แม่จ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเต้นเต้นเต้นสิลูกสอนลูกเต้นหน่อยเร็วนั่นโอ้โอ้ลูกลูกวิ่งหนีไปละลูกวิ่งหนีไปละ เออไปไปตามลูกมาลูก เอาไปกิน จ๋าทำไมลูกลงมาสิคะ ลงมา จ๋าลงมาลงมาไปเรียกแม่ทำไมอยู่บนนั้น ลงมาเร็ว ลงมาสิคะ แม่จ๋าแม่ จ๋าสวัสดีครับ แม่จ๋า จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า อืมมามาช่วยพ่อปั้นป้อนอาหารมาลูกมาเร็วมาช่วยมั่งมีป้อนอาหารนี่นี่คุณพ่อป้อนอาหารอยู่นี่ ไม่รู้จะป้อนให้ใครดีเลือกไม่ถูกเลย <laughs> จะไปหาพี่น้องก็เรียก แต่รู้สึกว่าจะรักพี่มากกว่า เอาเอาเอาหางตีลูก <laughs> หัวเราะอะไรล่ะฮะใครพูดมาก ใครพูดมากแม่แม่ไม่ได้พูดมากเลย ใช่ไหม จ๋า ฮะ จ๋าลงมามาลงมาช่วยพ่อป้อนอาหารเร็ว <laughs> แต่ใครแม่พูดมากได้ยังไงฮะ อะไร เอ้าเออลงมาลูกลงมา อ้าว ใครพูดมาก นู่นน่ะนู่นน่ะ เป็นแม่อะไรไม่เลี้ยงลูก ปล่อยให้พ่อเลี้ยงลูกนี่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ไปเถอะ ไปละ คุณแม่จะเข้า คุณแม่จะเข้ามาไหม ใคร ใครพูดมาก ลงมาสิคะ เอ้า เสียงดังอีก ลงมาเร็ว ใครพูดมาก ใครพูด ใครพูดมาก จ๋า ไม่จ๋าพูดมาก เหรอ จ๋า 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 ลงมาหาลูกเร็ว อืมเนี่ย คุณพ่อเลี้ยงลูกอยู่เนี่ย มาเร็ว มาช่วยมังมีก่อนเร็ว สิจ๋า ลงมาลูกลงมา เนี่ย อู้ มังมีเลี้ยงลูกดีมากเลย คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่ไม่เลี้ยง ใช่ไหม ใครเลี้ยง เลี้ยงเหรอ เลี้ยงแบบไหนอะ ฮะ เลี้ยงแบบจ๋า ทำไมลูก จ๋า จ๋า แม่จ๋าพ่อจ๋า สวัสดีครับ จ๋า สวัสดีครับ ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเป็นไหม บาย เงียบแหละ จ๋า มาดูคุณพ่อสิ คุณพ่อ มั่งมีครับ ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายเนาะ ไม่กวนแล้วค่ะ จ๋า ไปแล้วนะคะ โอเค